อยากติดตามข่าวแสบๆนัวๆนะครับ ติดตามได้ที่ YouTube วันบันเทิงนะครับ ผมแล้วพี่น้องจะได้พบกับความแสบความนัวนะครับของข่าว อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นำเด้อ
เรื่องนี้ต้องถึงบอย
ฟาดเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 อ่ะ
แฟนๆวันบันเทิงพี่บอยมาแล้วนะคะวันนี้พูดเรื่องผู้ชายสองคนที่ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเขาเป็นผู้ชายที่ฮอตที่สุดเป็นคู่รักชายชายในละครที่ต้องบอกว่าสู้กระแสโควิดในช่วงนี้ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคู่ที่คนรู้จักพอสมควรนะคะแต่หลายๆคนถ้าเป็นสวรุ่นใหญ่หน่อยก็อาจจะไม่รู้จักคู่นี้ค่ะน้องไบร์ทน้องวินจากซีรีส์ขั้นกูคู่กันค่ะอันนี้เป็นผู้ชายเป็นเป็นเพศชายและเป็นผู้ชายจริงๆแ
ค่ะ
เอ
ค่ะ
ต่มารับบทเปิดตัวในละครซีรีส์วาย
อ ค่ะ
ซึ่งมันมีกลุ่มแฟนๆติดตามกันพอสมควรเขาปล่อยมาช่วงโควิดพอดิบพอดีปรากฏว่าไม่ได้ดังเฉพาะเมืองไทยคุณผู้ชมน้องไบรท์น้องวินคู่นี้เนี่ยดังไปไกลทั่วเอเชียแฟนคลับ
อืม
ที่ฟิลิปปินส์หนาแน่นแฟนคลับเมืองจีนแฟนคลับไต้หวันแล้วคู่นี้ตอนนี้เป็นกระแสเพราะอะไรเพราะความดังไม่ใช่เฉพาะความหล่อผลงานที่แสดง
ค่ะ
มาแล้วมันตาตึงหัวใจคุณผู้ชมนี่เป็นผลงานของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะที่ออกอากาศไปสำหรับซีรีส์วายชื่อว่า คู่กันขั้นกู
ใช่
อ่าความดังอ่ะพี่บอยมาอัปเดตหน่อยว่าคู่นี้มันดังเบอร์ไหนคู่นี้ดังถึงขั้นว่าทวิตเตอร์กับการออกอากาศละคร ภาคแรกซีซั่นแรกติดอันดับหนึ่งของโลก
โอ้โ
แล้วน้อง
อืม
ห
ไบรท์เฉพาะน้องไบรท์คนเดียวกระแสความนิยมคนติดตามใน ไอ จี น้องไบรท์นะหกล้าน follow
โอ้โห
โหนี่คือเพิ่มขึ้นเหรอคะ
น้องไบร์ทหกล้านคือมีคนตามอยู่หกล้านอ่าน้องไบร์ทน้องไบร์ทคือคนซ้ายนะ
เยอะมาก ค่ะ
เออ
อ่าส่วนน้องวินน่ะเสื้อน้ำเงินน้องวินจะตีกว่าหน่อยน้องวิน สี่จุดสาม ล้าน
โหยก็
อืม
คือเป็นคนไทยเป็นเด็กรุ่นใหม่เป็นเด็กที่เป็นเขาเรียกว่าดาวรุ่งของวงการที่โอ้โหมีแฟน
เยอะอะ
เออ
คลับติดตามทั่วทั่วเอเชียคุณผู้ชมแ
คือยากนะแม่
ค่ะ
ต่สิ่ง
กว่ายอด follow มันจะขึ้นไปอ่ะ
แต่สิ่งที่บอยมาเล่าวันนี้จะไม่ได้เล่าว่าอยู่ดีๆสองคนนี้เนี่ยมันดังและยังไง
เออ
มันดังถึงขั้นวันนี้ค่ะต้องมีคนรักษาความปลอดภัยต้อง
อืม
เออ
มีบอดี้การ์ดต้องมีกระแสที่เรียกว่าคุ้มครองเพราะว่าล่าสุดคุณผู้ชมขามีแฟนคลับบางกลุ่มมาค่ะรักเหลือเกินรักหมดหัวใจหล่อเป็นประเภทแบบว่าติดตาม
อืม เออ เรียกว่าคลั่งไคล้ไหม
ไปซื้อคอนโดอยู่ด้วยเลยค่ะ
อุ้ย
อุ้ย
คอนโดเดียวกันเหรอ
อ่ะไปอยู่ด้วยกันเลยค่ะตามไปติดตลอดเลยค่ะกลายเป็นว่าตอนนี้ค่ะน้องเองอะค่ะก็ก็จากความรักรักมากมันเลยกลายเป็นยิ่งใกล้ยิ่งกลัวไหมคะ
ใช่นะ
อืม
นี่เป็นประเด็นที่พี่บอยจะเล่าวันนี้คุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องที่น้องสองคนนะคะตอนนี้ค่ะบอกว่าแฟนคลับเนี่ยตามติดไปทุกที่หนักถึงขั้นว่าบ้านและคอนโดค่ะก็ถูกตามไป และที่สำคัญก็คือไม่ใช่เฉพาะตัวเขาเองนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ญาติญาติพี่น้องก็จะต้องถูกตามไปด้วยเพราะบางที
ค่ะ
เออ
เขาอยากจะรู้ว่าวันนี้ไปไหนมันไม่อยู่ในตาราง
อ่าความเป็นอยู่เป็นยังไงอะไรอย่างนี้
วุ่นวายไปหมดอยากให้ไปฟังเสียงคู่จิ้นคู่นี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้ความดังของเขาดังมากๆดังจนรักแล้วรักหมดใจรักถึงขั้นตามติดเรียกว่าลมหายใจลดต้นคออ่ะฟังเสียงสัมภาษณ์ไบร์ทวินค่ะ
เออ
ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกัน ถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่า เรามีแรงเต็มที่มากกว่าอะไรเงี้ยข้างนอกแบบอ่าให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงาน ผมก็จะได้มีแรงมาดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่เลย
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ มีตามไปเหมือนกันครับ แต่ว่าก็คุยกันแบบเออขอโทษนะครับแบบไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ
คือเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเรา
ลุกล้ำเข้ามา
อืม
ไปไหม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับ ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบเหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่า แม่ผมก็จะแบบ ยังไงดีลูกเออแม่ต้องยังไงอะลูกอะไร <laughs> ก็ยิ้มก็ครับสวัสดีครับอะไรเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับ บางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมาล้อมร้าน หรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่าซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะอ่ะกลับก็ได้
จริงๆเราสองคนก็เจอเหมือนเหมือนกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ ครับ อาคอนโดอย่างเงี้ย อืม
จะให้พี่ๆเอ่อผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไรมากกว่าครับเราพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
อืมอยากเจอตามงานครับ ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเงี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ครับ
มันเป็นความละเอียดอ่อนคุณผู้ชมบางอย่างนะคะอย่างที่บอกว่าเวลาส่วนตัวพักผ่อนไปกับครอบครัวไปกินข้าวดูหนังค่ะหันไปอีกทีค่ะโอ้โหแฟนคลับมาให้กำลังใจรายล้อมอยากเห็นหนังหน้าสดๆแบบหล่อๆไม่อยากเห็นในโซเชียลแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่บอกค่ะมันก็เป็นบวกและเป็นลบและเป็นภัยค่ะบางคนนะคะดังมากต้องบริหารจัดการดีๆแล้วมันเป็นเรื่องอะไรรู้ไหมเป็นเรื่องอ่อนไหวทางความรู้สึกค่ะ
อืม อื ม
ค่ะ
พูดไม่ดีเดินผ่านไม่ยิ้มให้ก็หาว่ายิงหรือถ้าเกิดสมมุติว่าบังเอิญไปไถมือถือไปกดหัวใจใส่คอมเมนต์ของใครคนหนึ่งเข้ามาเม้นคนนั้นทำไมไม่เม้นคนนี้ทำไมไม่
เออ
เออเป็นเรื่องเลย
เออ
คือมันหลายอย่างน่ะ
ไม่เท่าเทียมเนาะ
เออมันเป็นเรื่องของการดังแล้วก็ต้องบริหารจัดการตัวเองเพราะฉะนั้นนะคะแฟนคลับน้องไบร์ทน้องวินที่ฟังพี่บอยอยู่นะคะอย่างที่น้องเขาบอกนะคะว่าไปเจอกันตามงานนะคะจะกรี๊ดกร๊าดหรือจะอะไรมันเป็นที่ที่มันเหมาะสมเนาะบางครั้งอย่างที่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 น้องไบร์ทเขาบอกว่าแม่เอาไงต่อเอาไงต่อ
อืม แม่ก็ทำตัวไม่ถูกเหมือน
สงสาร
คือทำตัว
กัน
เหมือนกันนะ
ไม่ถูกเพราะว่าการทำตัวบางครั้งทำแสดงอาการอะไรออกไปเนี่ยถูกตีความเป็นเชิงลบเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวดราม่ามาอีกคุณผู้ชม
โอ้ ใช
ค่ะ
่
คุณผู้ชมไม่จบเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเดี๋ยวก่อนก่อนจะเบรกทีมงานบอกมีภาพอ่ะห้าธันวาที่ผ่านมาไบรท์วินเนี่ยเขาจัด fan meeting ออนไลน์ในโซเชียลให้กับเฉพาะแฟนคลับกลุ่มฟิลิปปินส์และพูดจาภาษาอังกฤษกันทั้งคู่คู่นี้เป็นคู่ที่ทักษะภาษาอังกฤษดีเพราะว่า
อืม
เพราะว่าบางคนนะคะอย่างเช่นสมมติว่า คุยภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยเขาคุยให้คล่องเลยเพราะอะไรเพราะไบรท์เนี่ยเรียนอินเตอร์
ค่ะ
อ่าส่วนน้องวินก็เคยไปเรียนเมืองนอกมาก่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่แบบว่าคนก็ชื่นชมเนี่ยนี่คืองาน fan meeting ที่ฟิลิปปินส์นะ
เยอะ แฟนเยอะมาก
ฟิลิปปินส์เธอที่ดูจอข้างหลังโอ้โหถล่มทลายนี่คือ
เยอะมากจริง
เริ่มต้นประเทศแรกที่ไบร์ทวินเขาเขาไปเรียกกระแสเรตติ้งแล้วก็คุยเดี๋ยวจากนี้ไปจะจัดที่ประเทศอื่นนะ
ๆ
ค่ะ
ก็จะมีประเทศอื่นๆที่รอคิวทาง
อ๋อ
จี เอ็ม ที วี ก็ใช้โอกาสและก็วิกฤตคือพี่บอยว่ามันเป็นวิกฤตไหมโควิดก็เป็นวิกฤตแทนที่จะบินไปฟิลิปปินส์บินไม่ได้ก็จัดวิธีการ fan meeting ออนไลน์
ค่ะ
แต่ มันก็ดีตรงที่ว่าเออมันก็เป็นมิติใหม่
ใช่
แล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
จริงๆก็สะดวกสำหรับศิลปินเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าอ่าบางทีเราอาจจะได้เจอกันเหมือนใกล้ชิด
เออ
แต่ว่าเราไม่ต้องไปก็สามารถรับงานอื่นต่อๆได้อะไรอย่างเงี้ย อยู่ในบ้านเรา
ด้วยแล้วมันก็ได้เห็นหน้ากันแบบใกล้ๆจริงๆด้วยนะทิ้งท้ายไว้ที่เหล่าดาราที่แฟนคลับรักมากจนเกินไปพี่
ถูก
ค่ะคุณไบร์ทวินนะคะก็ออกมาพูดแหละว่าความรักความเมตตาจากบรรดาแฟนคลับก็ทำให้เขามีความสุขและมีชื่อเสียงจนถึงวันนี้แต่ที่สำคัญก็คือถ้ารักมากเกินไปบางครั้งก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันและอย่าง
บอย
ค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะตามไปนอนโรงแรมเดียวกันตามไปอยู่คอนโดเดียวกันค่ะพี่บอยขยายมาเรื่องนี้เบรกต่อมาเนี่ยนะคะวันนี้จะเล่าเรื่องปัญหาของคนบันเทิงที่มีชื่อเสียงแล้วถูกคุกคามจากบรรดาแฟนคลับคนที่เป็นข่าวดังๆก่อนหน้านี้แน่ๆก็คือโป๊ปธนวัฒน์คุณน้องโป๊ปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไปเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านเลย
โอ้ไป
เนี่ย
โห
เป็นเพื่อนบ้านเงี้ย
เป็นข่าวมาเหมือนกันไปเช่าบ้านอยู่เลยรักมากอยากเห็นหน้า
โอ้
โอ้โห
อยากมีชีวิตว่าอยู่ด้วยกันยังไง ป๊อปก็เลยบอกว่าเออทำไมทำกับเขาขนาดนี้หรือว่าหลายๆคนก่อนหน้านี้ก็ถูกเหมือนกันถูกขู่ฆ่าทางโซเชียลไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นใคร
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าคนที่เป็น เอ อาร์ ต้องระมัดระวังดูแลศิลปินกันอย่างเคร่งครัดนะคะหรือแม้นิชคุณนิชคุณก็เป็นซุปตาไทยที่ไปโด่งดัง ทู พี เอ็ม อยู่ที่เกาหลีใต้
อืม
นิชคุณก็ถูกแฟนกับแฟนคลับในเกาหลีสะกดรอยตามไปจนถึงที่ที่พัก
ค่ะ
เป็นคดีความนะคะต้องฟ้องร้องกันเพราะรู้สึกว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิส่วนตัวอย่างรุนแรง
ค่ะ อืม
อ่าหรือบุ๋มปนัดดาเนี่ยอ่ะก็แจ้งความตำรวจน้องจ๊ะนงผณีก็เป็นคนหนึ่งที่จ๊ะเนี่ย ถูกคนบุกเดินเข้าไปในบ้านเลย
โห
เขาถามว่าทำไมเอาฉันอยากเห็นหน้าเธอ
อืม
เอ้า
เออ
งงอะค่ะไปหาจ๊ะที่บ้านไปขอดูหน้าทำไม
เข้าไปข้างในเลยเหรอแม่
จ๊ะเขาคันหูขอดูหูสิ
ไม่ใช่แม่เพลงเขาเฉยๆเขาไปไปไปร้องเฉย
ถ้าฉันเจอจ๊ะจะบอกถ้าฉันเป็นจ๊ะฉันบอกว่าเป็นแฟนคลับบอกมาทำบ้านน้องจ๊ะ
ๆอ่า
มาช่วยเกาหูอะค่ะเพราะจ๊ะเขาบอกเกาหูไม่รู้เป็นอะไร
เออ
คันแม่เขาเพลงอ่ะคัน
คันหูแม่
อ๋อ
หูอย่างงี้เออ
ก็อยากเกาให้ไง
อ๋อ
อยากเกาให้น้องจ๊ะได้ไหมอะ
แล้วจ้าจะบอกว่าเกาเองได้
เออหรือเคสที่พี่บอยเล่าเลยเป็นเคสคลาสสิกเวลาพูดถึงผู้จัดการส่วนตัวดารา
เออ ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าการบริหารศิลปินเนี่ยยุคที่ เอฟ โฟร์ ไต้หวันมันโด่งดังมากๆอ่ะ
เออ
รู้ไหมว่าโรงแรมดุสิตธานีเนี่ยต้องปิดฟลอร์ให้เขาอยู่มีการรักษาความปลอดภัย
อืม
แล้วตอนนั้นน่ะแฟนคลับประกาศผ่าน เขาเรียกว่าอะไร เมื่อก่อนยังไม่มี Facebook
ค่ะ
ประกาศผ่านใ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 นเว็บไซต์อ่ะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นกระทู้ต่างๆบอกว่า
เออ
ใครเอาผ้าเช็ดตัวของคนนั้นมาเอาปลอกหมอนคนนี้มาขายให้หมื่นหนึ่งให้สองหมื่นให้สามหมื่น
โอ้
โโห
ใช้แล้วอย่างเงี้ย
และมีบางคนศิลปินบางคนต่างประเทศดังๆเกาหลีหรือว่ายุคนั้นเป็นยุคฮ่องกงยุคไต้หวันเวลาเมืองเมืองไทย
โอ้เมื่อ
ค่ะ
นอนโรงแรมไหนแฟนคลับไปรอแล้วมีการบอกนะคะว่านี่คือขนของคนนี้แล้วขาย
ก่อนไต้หวันบูมมาก ขนอะไรแม่
มันมีเหมือนกันบางคนบอกว่าฉันขอนอนโรงแรมต่อจากศิลปินคนนี้เลย
ค่ะ
โอ้
ขอนอนต่อนะ
แบบไม่ต้องทำห้อง
อ๋อ
ให้ไม่ให้ทำความสะอาด
แม่บ้านไม่ต้องทำความสะอาดฉันขอไปนอนต่อแล้วคิดเงินห้าเท่าสิบเท่าก็ยอมจ่าย
โอ้ โห
อะไร
เดียอ่ะมันมีมันมีแล้วที่คลาสสิกที่สุดก็คืออะไรแฟนคลับเอาของมาให้ศิลปินนะคะบางคนนะคะเขาต้องลอดหว่างขาเวลากินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เธอเคยทำไม่ใช่เหรอ
<laughs> เคย
เดียเธอเคยทำไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
ไอ้ก็อาจจะเป็นคนที่เราไม่ไม่เคยเจอไม่คุ้น
ใช
เขาเขากลัว
หน้าคุ้นต
่
ของมาให้กินเราเล่นของไงทำอะไรแบบในนั้นลงมาอย่างเงี้ย
า
ใช
เทคนิ่คก็คือลอดใต้หว่างขา
อ่
สามที
เลย
าสามที
ฮะ
สามที
สามทีด้วยเหรอ
ใช่ เขาว่ากันว่าต้องทำสามที
หมายถึงสามที่สามรอบหรือรอบหน้ารอบหลังอย่างนี้
ไม่อย่างนี้สามที
แล้ว
อ๋อ
เออ
กินไหมแล้วกินลงเหรอ
ก็กิน กิน ขาตัวเองแม่
แล้วให้แบ่งคนอื่นไหม
ก็ถ้าเขาอยากกินก็ให้
โอ้ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมคะมันเป็นอย่างนี้คือหลายคนก็กลัวบางคนนะคะเขาให้กล่องให้ของมาเปิดออกมาค่ะพี่บอยเจอกับตัวเลยค่ะเป็นขนค่ะเส้นขนกระจุกหนึ่งเลยค่ะ
เออ กระจุกหนึ่งเหรอ๋
อ อ
มัน
มีเหมือนกัน
เอามายังไงอะคะ
แบบ
คือบางคนนะคะเขารักมากแล้วตอนฉันทำงานนะคะบางคนได้เลยไหมคะได้ถุงยางอนามัยใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะมันมีคือบรรดาเราอยู่ในวงการคุณผู้ชมนี้เมาส์นะขอเมาส์หน่อยว่าเป็นดารามีชื่อเสียงเนี่ยมันก็มาจากสิ่งหนึ่งบางทีคิดไม่ถึงและคาดไม่ฝันว่ามันจะมีไง
อุ้ย เออ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกป่ะ
ใช่
หรืออย่างคนนี้คลาสสิกที่สุดในโลกเล่าให้ฟังเหมือนกันสี่สิบกว่าปีผ่านมาจอห์นเลนนอนค่ะแฟนคลับผู้หลงรัก เพลง Imagine จอห์นเลนนอนถูกปืนยิงตายคาอพาร์ตเมนต์ของตัวเองเพราะรักรักมากก็เลยบอกว่าเธอต้องตายเพราะฝีมือฉันเมื่อวานเพิ่งครบสี่สิบปีจอห์นเลนนอนถูกแฟนคลับยิงตายไปในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ คุณผู้ชมขาตายที่แมนฮัตตันนะคะที่นิวยอร์กค่ะแล้วตายหน้าอพาร์ตเมนต์แฟนคลับบอกว่ารักมากแต่เธอมีไอเดียความคิดด้านศาสนาไม่ตรงกับฉันตายซะเถอะ
โอ้ย
แล้วก็ยิงตายแล้วกลายเป็นตำนานระดับโลกเลยนี่คือภัยของแฟนคลับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะรักด้วยสติค่ะอย่ารักแล้วลุ่มหลงอย่ารักแล้วเอามาครอบครองค่ะทำไม
ใช่
ค่ะ
เธอสองคนทำหน้าแบบ
ไม่สงสารเขา
ใช
คือแต่เนี่ยมันทำให้คิดถึงคำพูดหนึ่งในในละครบัลลังก์เมฆเลยค่ะ
่
ค่ะ
ที่เขาบอกว่ารักเกินรักมักทำลาย อันเนี้ยของจริง
อ่านี่ไง
อืม
นี่ไงเพราะฉะนั้นนะคะบรรดาแฟนคลับค่ะเราต้องรักอย่างมีสตินะคะบางคนนะคะโอ้โหรักมากทุ่มเททุกอย่างและปรากฏว่าเป็นลบค่ะเป็นเรื่องของสิ่งแย่ๆมากกว่าสิ่งที่เป็นบวก
อืม อืม
อะไรอะเดียหันไปคุยกับผู้ชายเหรอ
เอาค่ะ ไม่ใช่ค่ะแม่
ทำไมอะ แอคมายืนตรงนั้นหันไปคุยกับแอคเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดคุยกัน
เดียไม่ให้เกียรติพี่บอยเลยพอผู้ชายมาตรงนั้นแล้วเดีย
ไม่ใช่
เดียไปคุยมองผู้ชายเลยอะ
แม่วันนี้เขามีสิ่งดีมาบอกเรา เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังด้วยนะ
เอาพี่เดียจะว่าแม่เป็นสิ่งไม่ดีเหรอ
อ๋อ
แม่
คืออะไร
เราเนี่ยก็ขยี้
พอผู้ชายมายืนนะโอ้โหไม่ได้สนใจใช่ไหมคุณผู้ชมคะพิธีกรหญิงปีหน้าไม่อยู่แล้วนะคะปีหน้าไล่ออกค่ะ
แม่ แม่ไปเถอะแม่ แม่ไปเถอะพักผ่อนไป
ขอบคุณนะคะที่ติดตามพรุ่งนี้เจอกันใหม่เรื่องนี้ต้องถึงบอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย